สบายดีพี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน มาเฮ็ดบันไดใหม่พี่น้อง เฮ็ดบันไดใหม่บ้านหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ย บันไดเก่านะ <coughs> เพิ่นว่ามันเซิงประตูทางเข้าบ้าน ก็เลยทุบเฮ็ดใหม่พี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดข้างใต้บัดนี้ มีคนท้วงว่ามันตรงกับประตูทางเข้าบ้านพี่น้อง เพิ่นเลยทุบเฮ็ดใหม่ แกะบ่ได้พี่น้องเอ้ย แตกจนเบิด มันติดกันเด้พี่น้องเอ้ย มันแกะบ่ได้ แกะแล้วแตกเลย ก็เลยเพิ่นไปสั่งกระเบื้องใหม่มาปูพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดกับเฒ่าพ่อสองคน งานน้อยแล้วก็บ่ได้ชวนช่างมาหลายพี่น้อง มากันแค่สองคน มาเฮ็ดแค่สองคนเนาะ เพราะว่าเฮ็ดบันไดซื่อๆ พี่น้องเอ้ย งานน้อยๆ ช่างก็เลยมาบ่ครบ บ่าวบอย สบายดีบ่าวบอยบ่าวหมี
สบายดีพี่น้อง อากาศหนาว
อากาศหนาวยามเช้าเนาะพี่น้อง
ขัดหูขัดตาอยู่ดิ
หนาวลมๆ สวยๆ มาเห็นกันลม
ยังบ่แม่นแต่ฮ้อนนะ
เอาเอียงไปยังคือเจ็บขากระเยกกระเยก
แสดงซื่อ
เอียง
ไปเห็นเจ็บแต่วานนี่แหละ
เอียง
เจ็บแต่หึงแล้วบ่
มันแสดง
<laughs>
เป็นสิว
มาเฮ็ดบันไดกับเฒ่าพ่อพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบันไดใหม่
บันไดโชคบันไดลาภ
บ่
ผู้หญิงน่ะไปใส่หมวกบ้าน
แม่ แม่ลุง
แม่บ่าวลุงบ่
แม่บ่าวลุง เอื้อยสติอะหั่นน่ะ สติม
บรรยากาศ โอ้ย เย็นพี่น้องเอ้ย เย็นวอยๆ เย็นจ่อย
ๆ บ่ค่อยเห็นเพิ่นอยู่ไทยพุ้นเด้
ยามสวยมาก็ฮ้อนอยู่ดอกพี่น้อง เย็นแต่ยามเช้านี่แหละ ยามสวยมาก็สิฮ้อนๆ แหน่จักหน่อย
หนาวเย็นมานี่ก็หลายมื้อเลย
แม่น
บ่เว้นระยะให้เลยเนาะ
สิเป็นเดือนแล้ว
โอ้
มันบ่นั่นดอก มันก็สิหนาวเลย
หนาวเลยบ่
หนาว
โพดดอกเอ้ย ฮอดเดือน 4 เดือน 5 พุ้น
เดือน 2 เดือน 3 ช่วงปีใหม่นี่มันหนาวอยู่แล้ว
หนาวฮอดบุญนั่น หาดอีห้างบ่ละ
แม่น
เดือนนะ
เดือนหน้า
เดือนหยัง เดือน 2 บ่ เดือน 2 หรือเดือนหยัง
โควิดก็คือมาอีกรอบหนึ่งแล้วเขาสิจัดอยู่บ่
สงสัย
บ่ได้จัดดอก
ย้านอยู่
คันจัดก็บ่ให้งานคนก็หลายคือเก่า
แม่น
เขาก็บ่จัด เพราะว่ามัน
คนไปคือเก่าเนาะ คันจัดกะ คันบ่จัดนะไคแน่
คนมันหลายอยู่แล้ว เราจัดงานเป็นล้น เข้าก็บ่ได้
โอ้ย คนหลั่งไปแซวๆ แหละ คันจัดกะ จักทางใดทางยาบ่ อยู่เหนืออยู่ใต้มาเบิดบ่
หัวแพง
เป็นงานใหญ่เด้
โควิด
งานระดับแขวง แขวงสะหวัน
เพราะว่าแถวละแวกเฮาโควิดมันยังลงมาอีกแล้ว
มาแล้วบ่ แถวเฮาก็ได้
แถวบ้านคึม
ยังมาอยู่บ่
ปิดตั้งแต่เฮิง
โอ้ แถวใกล้เมืองเฮานี่ เมืองสองคอนนี่ ต่อเมืองไชบัวทอง ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเลยเนาะ
ซุมไปกรุงเทพฯ ก็หลั่งไปอีกแล้ว
<laughs>
แซวแถวบ้าน บัดโควิดมานัก พัดลุมมา พอซาๆ ไปอีกแล้ว
บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ บ้านเฮาก็อยู่ซื่อๆ เนาะ
อยู่ซื่อแล้วแห่งดีเงียบๆ แบบนี้
อ๋อ
มันคักแหละ โควิดก็เพราะโควิด
เอี้ยง
เอารอ เอี้ยง รอให้มันแห้งบ่
รอกระเบื้อง
โอ้ย
หมด
เป็นหวัดเป็นไข้ เอามาก็ได้
น้อยกว่าเก่าบัดนี้เนาะ น้อยกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย สามอัน สามแผ่นกะโลพี่น้อง สามเหรียญกะโล อันเก่าน่ะสี่เหรียญ
สามแผ่น
สาม สาม อันเก่าน่ะใหญ่พี่น้อง อันใหม่น่ะน้อย อุ้ย อากาศคือมาเย็นแท้พี่น้องเอ้ย เย็นฮอดกระดูกกระเดี่ยว แกะบ่ได้เลยเนาะ แกะนี่มันแตกเบิด
ทุบอย่างเดียวส่งเลย
ทุบอย่างเดียวพี่น้อง มันติด มันนั่น ติดแน่นเนาะ
ติดอยู่ไสบัดนี้
ฮะ
จะไปติดอยู่ไส
มันก็หมุนและทุบเนาะ
นี่เด้ มันยัง
อันนี้เราไปย่างแก่
แตกจนเบิดพี่น้องเอ้ย แตกแหลกหมด ใส่ปูนกาวบ่ติดนี่ คือเหนียวคักแท้
เอาหลอดไฟเพชรมาใส่
เนาะ งามหั้นแหละ
เอาโคมไฟเด้
แม่น
แล้วก็ต่อกันอีกสองชั้น
<laughs> แบบคอนโดไปเลย
ต่อขึ้นอีกสองชั้น
เป็นคอนโดไปเลยแหละพี่น้องเอ้ย
มันหลังน้อยโพดนั่นแหละ เพิ่มขึ้นไปอีกเป็นสองชั้น ขี้ไก่บ่นี่ทอง
<laughs> ทั้งขี้ไก่ทั้งขี้นก
ขี้ดำๆ นี่ขี้นกบ่นี่
ไปสร้างบ่ได้บาทเนี่ย เขาสิแบ่งให้ตอนหนึ่ง
ฮะ
ไปสร้างอยู่นอกโปรแกรมทางเขาสิแบ่งให้ตอนหนึ่ง
ทั้งขี้นกทั้งขี้ไก่พี่น้องเอ้ย
เอาทรงโมเดิร์นบานโมเดิร์นแฝด
โมเดิร์นสองชั้นนะ
โมเดิร์นหลังซ้อน โมเดิร์นแฝด
แล้วก็แอ้มกำแพงเนาะ
เออ กำแพงติด เฮ็ดกำแพงได้แล้วซ้ำ
โอ้ย ไก่ตัวนี้แหละจิกกูเมื่อคืนนี่ กินตีน
กระเบื้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย
กระเบื้องมาแล้ว บ่ ซัวสีเก่าติ อ๋อ เอาสีใหม่นะ
สีมันก็
<laughs>
สองสามสี่
ป้าตัวไหน
สบายดี
สบายดี
เอากระเบื้องมาพี่น้อง
สีหยังพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งกันพี่น้อง
สีเขียวๆ ขาว
ๆ หารีวิวให้เบิ่งก่อนเลยบ่นี่
เอาจัง ยังตัด
สีเขียวขาวบ่
แม่นแล้วพี่น้อง สีมันก็บ่ได้หลายในร้านเขาเจ้าก็ได้ ประมาณห้าสี
สีนี่พี่น้องบาดนี้
ป้าเพิ่นว่าเอาสีเขียวๆ เพิ่นว่า ห้อย จัดไปสีเขียว
เขียวเข้ากับสีบ้าน
เออ สีเข้ากันกับสีบ้านเลย
เขียวกับสีเขียว
เออ คันเอาสีนี่นะ ทางนอกนี่คือสีงามเนาะ
อะไร ห้อยนกบ่นี่นะ มีตำหนิเลยนี่ ห้อยนกบ่นี่
กะอย่ามัน
บ่ เฮากะต้องได้ตัด เอาไว้ตัด
เนาะ เอาไว้ตัดเอา
สีงาม มันสีอ่อน
ใครยังเป็นหยาบอยู่ บ่ บ่รู้ เพื่อนนี่โอ้ย อันตราย
อ้าว อีตอกมันไปเยี่ยมตอกมาเฮียบอกนะบ่
โอเคพี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อ้าว น้องนุ้ยเพิ่นมาเฮิงปานใดนี่
อ่ะ ก็มา
เอานุ้ย
สบายดีป้าลุงนะแม่ สบายดีป้าลุง เอาแล้วนะ อ่ะ สบายดี
อายสำนักพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
ได้โหลด ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า บาย
สีขาวบ่